สงสัยหรือเปล่าคะ ว่าพี่เขาถอดล้อทำไม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง Portable Removing Suspension Bush Hydraulic Machine หรือเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพาค่ะ ซึ่งสมาชิกกลุ่มวิจัยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวรัฐประภากิมไล้ สอง นางสาวอภิชญาแซ่เอี้ย สาม นายประชินบรรณารักษ์ โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา โครงงานทางวิศวกรรมการผลิตยานยนต์หนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิศวกรรมการผลิตยานยนต์ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ช่างที่ทำการถอดและประกอบบูชปีกนกล่างนั้น บางรุ่นของรถต้องทำการถอดลูกหมากแขนแหลก กันโคลง หรือโช้ค เพื่อที่จะถอดบูชปีกนกล่างออกมา แล้วนำบูชที่ถอดออกมาไปถอดที่เครื่องอัดไฮดรอลิก จากนั้นนำมาประกอบใหม่โดยต้องประกอบชิ้นส่วนที่ถอดออกใหม่ทั้งหมด ซึ่งการถอดและประกอบเช่นนี้ทำให้การบริการล่าช้า และอาจทำให้อะไหล่ชิ้นอื่นที่ถอดออกชำรุดเสียหายได้ แนวทางการแก้ไขปัญหาให้แก่ช่าง โดยการทำเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพา ที่สามารถถอดบูชได้แบบไม่จำเป็นต้องถอดอะไหล่ชิ้นอื่น เพียงแค่ถอดน็อตเพียงหนึ่งตัว ก็สามารถเปลี่ยนบูชได้ เพื่อให้ลูกค้าได้รับรถอย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลา และแรงงานของช่าง วัตถุประสงค์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ วัตถุประสงค์ของกลุ่มเราคือ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัญหาที่เกิดจากการถอด และประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์ สอง เพื่อความรวดเร็วในการบริการแก่ลูกค้า สาม เพื่อลดปัญหาในการถอดและประกอบชิ้นส่วนหลายชิ้น สี่ เพื่อความสะดวกในการทำงานของช่างซ่อม ห้า ประหยัดพื้นที่ในการเก็บอุปกรณ์ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือ หนึ่ง ลดปัญหาในการถอดและประกอบชิ้นส่วนหลายชิ้น สอง ประหยัดเวลาและมีความรวดเร็วในการบริการลูกค้ามากขึ้น สาม ประหยัดพื้นที่ในการเก็บอุปกรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคลิปตัวอย่างปัญหาที่เราเจอในศูนย์ เกี่ยวกับการถอดและประกอบบูช ไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานักศึกษาฝึกงานจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้มาฝึกงานที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันจังหวัดสมุทรปราการ
และจากการนำเสนอไปเบื้องต้น วันนี้พวกเราจะพามาพบกับปัญหาที่พบเจอจริงๆในศูนย์ซ่อม เรื่องเกี่ยวกับการถอดบูชปีกนกล่างทั้งแบบแผงเหล็กและแบบอลูมิเนียมค่ะ
ตามไปชมกันเลยค่ะ นั่นไงคุณแบงค์กำลั ถอดบูชอยู่ เดี๋ยวเราไปให้คุณแบงค์อธิบายเรื่องการถอดบูชกันดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้คุณแบงค์ช่วยอธิบายเรื่องการถอดบูชปีกนกล่างให้เราฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายการถอดบูชปีกนกล่างแบบแขนเหล็กนะครับ โดยการถอดบูชปีกนกล่างแขนเหล็กนะครับ จะมีการถอดลูกหมากของบูชของปีกนกนะครับ แล้วก็จะเป็นการถอดโช้ค แล้วก็เป็นการถอดกันโคลงแล้วก็ถอดน็อตบูชปีกนกนะครับ การถอดบูชปีกนกนะครับ มันจะเนื่องจากบูชมีเกิดความเสียหาย ยางภายในบูชขาด จะทำให้รถมีอาการที่แบบเวลาเลี้ยวมันจะมีเสียงตรงที่ล้อนะครับ แล้วก็มีอาการสะท้านมีอาการสั่นนะครับ ในการถอดบูชปีกนกแต่ละครั้งนะครับ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่ชิ้นอื่นๆ เช่น ลูกหมากอาจแตก น็อตอาจรูด หรือในการถอดประกอบแต่ละครั้ง น็อตตัวผู้และน็อตตัวเมียมีการสึกหรอเพียงเพราะการถอดบูชปีกนกเพียงแค่ตัวเดียวนี่นะครับเราก็ได้ปีกนกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำปีกนกไปอัดที่เครื่องไฮดรอลิกที่ศูนย์ซ่อมมีกันเลยนะครับ ไปครับ เป็นเครื่องไฮดรอลิกที่ศูนย์ซ่อมเรามีนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นเครื่องใหญ่ดูแลรักษายากแล้วก็เปลืองพื้นที่นะครับ มาดูการวิธีการเอาบูชออกที่ทางศูนย์เราใช้ในปัจจุบันนะครับ เราทำการเปลี่ยนบูชเรียบร้อยแล้ว เราจะนำปีกนกกลับไปประกอบคืนใส่รถนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับเป็นการประกอบปีกนกเข้าตัวรถนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการ ประกอบ ปีกนกล่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอารถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ คนคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่จะนำ ปีกนก ออกจากตัวรถมันใช้เวลา และความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับอะไรชิ้นอื่นๆ ถ้าเรามีเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพาที่เราคิดค้นขึ้น เราจะถอดน็อตแค่ตัวเดียวแล้วก็เอาเครื่อง มาประกบใส่ แล้วทำการอัดออก แล้วอัดเข้าอย่างง่ายดายครับ
ก็ขอขอบคุณคุณแบงค์มากนะคะ ที่วันนี้มาอธิบายเรื่องการถอดประกอบบูชปีกนกล่างแบบแขนเหล็ก
และหลังจากนี้นะคะ เชิญไปฟังเนื้อหาในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ
ครับต่อไปนะครับเป็นรูปแบบของเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพา ขนาดของเครื่อง หนึ่ง ไฮดรอลิกที่ใช้ในการอัดบูชตัวใน เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร หนา สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ตัวนอก เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าสิบหก มิลลิเมตร หนา สิบสองจุดหนึ่งสอง มิลลิเมตร สอง ปีกนกแบบแขนเหล็กและแขนอลูมิเนียม เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร หนา สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร สาม โซ่ที่ใช้คล้องเพื่อล็อกตัวเครื่องไฮดรอลิกกับปีกนก ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร สี่ บูชปีกนก เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ยาว แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า มิลลิเมตร วิธีการถอดและประกอบบูชโดยใช้เครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพา หนึ่ง ถอดน็อตที่ยึดบูชออก จากนั้นนำบูชออกมาจากตัวรถเพียงข้างเดียว สอง นำเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพาไปใส่ไว้ที่ตัวบูชทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สาม นำโซ่ของเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกคล้องไปข้างหลังเพื่อล็อกทั้งสี่ด้าน ไม่ให้ตัวเครื่องอัดไฮดรอลิกหลุดออกจากตัวบูช สี่ ปั๊มเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกจนกระทั่งบูชหลุดออกมาจากปีกนก ทั้งแบบแขนเหล็กและแบบแขนอลูมิเนียม ห้า นำโซ่ที่คล้องล็อกไว้ออกทั้งสี่ด้าน หก นำบูชออกจากเครื่องอัดไฮดรอลิก เจ็ด จากการถอดบูชทำให้เครื่องอัดบูชไฮดรอลิกเข้าไปอยู่แทนที่บูชจึงต้องคลายล็อกเพื่อให้ไฮดรอลิกกลับคืนสู่สภาพเดิม
แปด นำบูชที่ต้องการจะเปลี่ยนวางทาบที่ปีกนก ทั้งแบบแขนเหล็กและแบบแขนอลูมิเนียม เก้า นำเครื่องอัดไฮดรอลิกวางทาบที่ตัวบูช สิบ นำโซ่คล้องเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกคล้องไปข้างหลังเพื่อล็อกทั้งสี่ด้าน สิบเอ็ด นำเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกอัดบูชให้เข้าไปในปีกนก แบบแขนเหล็กและแบบแขนอลูมิเนียม สิบสอง คลายล็อกเพื่อให้ไฮดรอลิกกลับคืนสู่สภาพเดิม สิบสาม นำโซ่ที่คล้องที่ล็อกไว้ออกทั้งสี่ด้าน สิบสี่ นำบูชออกจากเครื่องไฮดรอลิก สิบห้า ประกอบบูชปีกนกทั้งแบบแขนเหล็กและแบบแขนอลูมิเนียมเข้ากับตัวรถ สรุปผลงานวิจัยนะคะ เริ่มจากผู้วิจัยได้ไปศึกษางานที่ศูนย์ซ่อมรถยนต์ และได้ประสบปัญหาการถอดบูชปีกนก จึงนำปัญหานี้มาศึกษาเพิ่มเติม และจะทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ โครงงานเรื่องเครื่องอัดบูชไฮดรอลิกแบบพกพาสำเร็จลุล่วงได้ด้วยความกรุณาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์บัณฑิตอินทรีย์มีศักดิ์ อาจารย์ที่ปรึกษาประจำปีการศึกษา ผู้ทำวิจัย ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอขอบพระคุณผู้จัดการศูนย์ และช่างพี่เลี้ยงที่ศูนย์ซ่อมรถยนต์ ที่ให้ความอนุเคราะห์ส่งเสริม สอนงานในศูนย์ซ่อมรถยนต์ ทั้งแผนกช่วงล่าง แผนกเกียร์ออโต้ แผนกแอร์ไฟฟ้า และแผนกเครื่องยนต์ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่นำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ซ่อมรถยนต์ จึงทำให้เกิดโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ และรุ่นพี่ในสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่ช่วยเหลือสนับสนุนด้านกำลังใจด้วยดีตลอดมา ซึ่งผู้ทำวิจัยไม่สามารถกล่าวนามในที่นี้ได้หมด จึงขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ผู้ทำวิจัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ